สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 25 มีนาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 2 กับ 5 นะคะ 10 11 12 14 15 17 19 20 21 24 25 27 29 142 251 452 129 จับคู่ก็ 1441 1551 4224 5115 เนาะ240 241 242 246 248 นะคะ เลขคู่เลขคี่เนาะ315 515 715 915 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ513 517 519 ต่อไปสามัคคีวี เมื่อคืนนี้สามัคคีวี เราไปเข้าสามัคคีธรรมดาเด้อ3ตัวตรง 7 7กับ0 9กับ2 70 71 72 75 79 01 02 0 70 09 07มา2รอบมันจะมา07นี่นะมั้ง จับคู่ก็70 92 79กับ02 90กับ72นะคะ704 792 270 402เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ลาว VIP กับเราเฉพาะกิจนะคะ สามัคคีกับสามัคคีวีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ